เตรียมพบกับหมู่บ้านนันทวัน ที่เปี่ยมไปด้วยรสนิยมการใช้ชีวิตและโอกาสของผู้ประสบความสำเร็จ สมาชิกในกลุ่มนางสาวพิญดาทองเต็ม 6232410024 และนางสาวทิพยวรรณมีมากบาง รหัส 6232410004 แน่นอนว่าถ้านึกถึงบ้านระดับ luxury คนส่วนใหญ่ต้องมีนึกถึง Land and House ขึ้นมาอยู่ในตัวเลือก ซึ่งแน่นอนสำหรับในหนึ่งแบรนด์ที่รู้จักกันมานาน และประสบความสำเร็จคือนันทวัน โดยปัจจุบันโครงการในแบรนด์นี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของจุดเด่นที่ดีกว่าเดิม ซึ่งตอบโจทย์สำหรับคนที่มีความต้องการอยู่บ้านหรูทั้งในแง่ของการออกแบบและความเป็นอยู่ ความพร้อมของตัวบ้านและทำเล ซึ่งประเด็นต่างๆ มีผลต่อการตัดสินใจซื้อบ้านมากยิ่งขึ้น วิสัยทัศน์ ถ้ารสนิยมคือสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของคุณได้ดีที่สุด สัมผัสรสนิยมของการใช้ชีวิตที่นันทวัน ออกแบบจากแรงบันดาลใจสถาปัตยกรรมชั้นสูงอันประณีตหรูหราและสง่างาม เปิดทัศนียภาพโครงการโปร่งโล่งด้วยระบบสายไฟฟ้าใต้ดินทั้งโครงการ ที่สุดแห่งการใช้ชีวิตเหนือระดับ เพื่อความพร้อมเพื่อการอยู่อาศัยที่เหนือกว่าและชนชั้นสังคมระดับเดียวกัน ลักษณะผลิตภัณฑ์ ราคาเริ่มต้น 20 ล้านบาทเหมาะสำหรับเศรษฐีรุ่นใหม่ ซึ่งถือเป็นราคาระดับเริ่มต้นของกลุ่มแบรนด์บ้านเดี่ยวเลยทีเดียว 2. ทำเลติดถนนใหญ่ใกล้เมืองและใกล้ทางด่วน 3. สไตล์การออกแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัจจัยพื้นฐาน การเข้าสู่ตลาดของคู่แข่งรายใหม่ ตลาดไหนมีกำไรเกินปกติตลาดนั้นมักจะมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามา จนกระทั่งกำไรหรือผลตอบแทนนั้นลดลงจากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นทำให้มีการหันราคาหรือมีต้นทุนในการดำเนินการเพิ่มสูงจากต้นทุน การตลาดที่สูงขึ้น การแข่งขันจากคู่แข่งที่มีอยู่ในอุตสาหกรรมจำนวนบริษัทในอุตสาหกรรมนั้นมีขนาดใหญ่ ดูว่าอุตสาหกรรมนั้นมีการแข่งขันที่ดุเดือดหรือไม่ หรือยังมีโอกาสบริษัทที่เราสนใจจะลงทุน สามารถกินกำไรได้หรือไม่ การทดแทนกันของสินค้า จากเทคโนโลยีของโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว กับการแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นตลอดเวลา อำนาจในการต่อรองของผู้ซื้อ ลูกค้าถือเป็นส่วนสำคัญที่สุดของธุรกิจ จึงทำให้ลูกค้ามีอำนาจในการต่อรอง ธุรกิจต้องง้อลูกค้า อุตสาหกรรมที่ถูกต้องมีอำนาจการต่อรองสูงๆ ก็จะทำให้ภาคธุรกิจต้องพยายามพัฒนาสินค้าและบริการให้สามารถตอบโจทย์ของลูกค้าได้ SWOT S สไตล์ความหรูหราและเป็นเอกลักษณ์ โดยความหรูหรามีอยู่หลากหลายรูปแบบที่โครงการมีสไตล์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร W สินค้าประเภทบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดของบริษัทที่มีการวางกลยุทธ์ที่ไม่ตรงกับความต้องการของผู้ซื้อบางรายทำให้มียอดขายลดลงบางส่วน O ปัจจุบันผู้คนคำนึงนึกถึงความเป็นอยู่ การเตรียมความพร้อมและทำเลที่ตั้งที่สะดวกสบาย T พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสะดวกสำหรับลูกค้าทั้งในเรื่องของการให้ข้อมูลที่ชัดเจนและปลอดภัยสำหรับลูกค้า คู่แข่ง คู่แข่งที่มีผลิตภัณฑ์ใกล้เคียงกับองค์กรมีดังนี้ บริษัท NPN Development จำกัด หรือ LPN 2. ศุภาลัย หรือที่คนบางคนเรียกว่าป้าสุ 3. แสนสิริ อีกหนึ่งบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับแนวหน้าของไทย วิเคราะห์กลยุทธ์ 4P ผลิตภัณฑ์ เป็นบ้านเดี่ยวตอบโจทย์สำหรับคนที่มีความต้องการบ้านหรูทั้งในแง่ของการออกแบบความเป็นอยู่ความพร้อมของบ้าน และทำเลราคาเริ่มต้น 200 ล้านบาทเหมาะสำหรับเศรษฐีรุ่นใหม่ ซึ่งถือเป็นราคาระดับเริ่มต้นของกลุ่มบ้านเดี่ยว 3. ช่องทางการจัดจำหน่าย ลูกค้าสามารถเยี่ยมชมโครงการผ่าน Facebook Live และสามารถจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ online banking กดจองและซื้อได้ง่ายๆ และสามารถชำระการจองได้อีกด้วย โปรโมชั่นมีการจัดแคมเปญพิเศษ หากจองบ้านกับเราภายในวันที่ทำสัญญา จะได้รับส่วนลดสูงสุด 400,000 บาท และลุ้นรับทองคำหนัก 1 บาท ขอจบการ present เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ